หมู่รุ่นเดียวกันเขาเป็นทรงเสี่ยทรงซ้อกันหมดแล้ว ยังแต่ข่อยนี่แหละ ยังเป็นคนทรงทรงทุกข์ทรงยากนะทรงโจรอยู่นะจากย่ำใดจะมั่งจะมีคือเขาจะมีเงินมีทองมีบ้านมีรถ นะมีออกโนออนงออนิ้วมีครอบครัวคือเขา นะเหลือแต่ข่อยนี่ทรงทุกข์ทรงยากของเขานะหมู่รุ่นเดียวกันเขาไปกันทางใดแล้วนะแม่นไหมครับพี่น้อง <laughs> เอาผู้ใดทุกข์ผู้ใดยากมาหาไอ้เสมฟรีดาวครับเอาไปเลย X Series สี่ประตูผ่อนเดือนละหนึ่งหมื่นนะคนอื่นเขามีบ้านมีรถ นะมีทองใส่นะซื้อที่ซื้อทาง นะมีครอบครัว มีลูกมีเต้ามีลุงมีหลานนะจนหลานเขาจะบวชแล้ว <laughs> เออ ลูกเขาก็บวชแล้วหลานเขาก็จะบวชอีกยังแต่ข่อยนี่แหละยัง
ลูกลูกมียัง
ยัง
เมียมียัง
ยังยังทุกข์ยังยากยังทรงโจรยังอนาถา นะโอ้ยนะจังแม่นทุกข์แห้งครับพี่น้องเอ๋ย นะหมู่รุ่นเดียวเข้าไปทางใดกันใดแล้ว
เออ
เอาผู้ใดอยากได้รถทรงเสี่ยทรงซ้อมาจัดให้ X Series สี่ประตูปี สองพันยี่สิบสาม หนึ่งจุดเก้า X Series มาพร้อมแม็กใหม่ยางใหม่ นะดูดิ ล้อแม็ก เอส เอส อาร์ ฟรีดาวผ่อนหนึ่งหมื่นแถมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันสุดไหม
สุดจัด
เจ้าทุกข์อยู่เจ้ายากอยู่หรือเจ้ามั่งมีอยู่ตอนนี้
ทุกอยู่
<laughs> ท่านทุกข์ยากอยู่ <laughs> มาหาเสียม <laughs> ทุกข์ยากอยู่บ่
ครับ
เป็นยัง
บ่มีตังกินข้าว
<laughs> โอ้
บาสิมายืมไอ้เสมนี่ล่ะ
ยืมอีกแล้ว เอาดูชุดแต่งรอบคันเป็น X Series มามามาดูภายในก่อน เลขไมล์แลนจะห้าพันกิโลเมตร โอ้โหห้าพันดูดิ โคตรสวยแอร์โคตรเย็น ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงนะครับ
เออ
ไม่มีแล้วหาใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วกระจกไฟฟ้าอ่า central lock กุญแจรีโมทดูดิ พวงมาลัย multifunction แอร์โคตรเย็นย้ำว่าเลขไมล์แลนก็ห้าพันโล ห้าพันโล อ่าผู้ใดทรงทุกข์ทรงยากก็เอาสีประตูนี่ขับไปให้เป็นทรงเสี่ยทรงซ้อคือเขาครับพี่น้อง
อ่า
เออเกิดมาทั้งชาติทั้งทีนะต้องเอาดีตัวเองเข้าตัวเองให้ได้
เออ
<laughs> หาดีเข้าตัวเองให้ได้
เออเมีย
เพื่อจะได้เป็นทรงซอทรงทรงเสี่ยทรงซ้อคือเขา
เออ เกิดมาทั้งที
โอเคป่ะ
เปิดแล้ว
อย่างน้อยก็ได้เป็นเสี่ยเป็นซ้อสักสามเดือน
อ่า
ทำไมพี่
ทำไม
เดือนที่สี่ยึด <laughs> เอาฟังเสียงหน่อย
อุ้ย ข่อยบ่ขอเป็นทรงเสี่ยทรงซ้อหรอกครับ
เป็นยัง
ข่อยขอแค่มีข้าวกินแต่ละมื้อแต่ละมื้อข่อยก็พอแล้วครับ
ขอมีข้าวกิน
เออ
โอเคโอเคโอ้เจ้าจะบ่มักหลายเลยเนี่ย
บ่บ่มักหลายหรอก
บ่มักมาก
เอาแค่พออยู่ว่าอยาก
เอา หมู่เจ้าเป็นทรงเสี่ยทรงซ้อนไปเลยเด้
แล้วแต่มันโลด
เจ้าเองเป็นสนทุกข์สนยาก
เออ
นะขอบ่ทุกข์บ่ยากปานไหนขอมีข้าวกินพอโอเคโอเคเจ้าดีบ่มักหลายเนาะ
แม่นครับอ้าย เออ
แต่คอยให้เงินล้านเงินแสนเอาบ่
เอาครับ
เอาคือว่าบ่มักหลาย
ก็สิได้อยู่กินอยู่ยากทุกมื้อเนาะสิได้มีอยู่มีอยากทุกมื้ออันข่อยวนรอบที่สองแล้วครับอ้าย
เมื่อกี้นี่กูยางกดไปเบิ่งหลายๆรอบอะไรวะ
เออ
เออ
ข่อยฮู้ว่าเจ้าสิเอาการโฆษณาน่ะ
มึงว่างวดที่แล้วออกอย่าง
หนึ่งหก
เออ
งวดนี้ออกยังไง
แปดเนื่องกันนะ
อ๋ อ
นะแม็กไม่ล้นนะแม็กไม่ล้น แปดจุดห้า นิ้วสวยๆจัดทรงลงล้ออ่ารอไหม
รอครับ
อ่ามาดูห้องเครื่องหน่อยเมื่อนี้
เสียเสียยาแล้วรอได้ไอ้
เออมารอหน่อยเมื่อนี้ไม่ได้ใส่ไม้นะครับเสียงอาจจะเบาๆหน่อย
อ่า
อ่า
ไม่เป็นไร
เออไม้ช็อตไปแล้ว
ใส่จนไม่จอดได้ไหวเออ
ไม่ช็อตไปแล้ว
เออ
ไม่ใช่ช็อตอะไรนะ
เออ
ช็อตเงิน
จอดเงิน
ช็อตเงินก็เลยเอาไปเข้าไอ้
จำนำ
จำนำไว้ ก็บอกแล้วหมู่เขามันทรงเสียทรงซ่อ
เออเออเออ
มีได้ไอ้แหละทรงทุกข์ทรงยากทรงโจรอยู่นะถึงขั้นเอาของที่ทำมาหากินไปจำนอกจำนำ
เออ เออขอตาขอตาไม่หมอนี่
สุดยอดว่ะ
สุดยอด
มีอย่างก็จำน้ำเบิด
เออ
นะมีเมียก็จำน้ำเมีย เออเจ้าสนใจบ่
เออ
เออกันไอ้ส่วนนี้เจ้าสนใจบ่
สนสนไอ้
เออพ่อญาติดึงไปจำนอกจำน้ำบ่
บอล่ะครับ
เป็นหยัง
คนมันหมักเนาะ
ทุกข์ยากคือกันบ่เออเอาผ่อนหนึ่งหมื่นแถมมอไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงหนึ่งคันไอเสมรถซิ่งจัดให้อ้าวเป็นกำลังใจให้เสมพิมพ์คำว่า
เออ โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
สุด โคตร ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว